สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวอังคารที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 6 มิถุนายน 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มีนาถึง 15 เมษายนหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมีนนะครับแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมีนอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายน 2568 ดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ในเรือนอริจนถึงวันที่ 7 จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 ตลอดระยะเวลาเดือนกว่าชาวลัคนาราศีมีนจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีนดาวอังคารมาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนการเงินแล้วก็เรือนสุภะการเงินไปตกอริแปลว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะจะจ่ายไปกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะครับมีโอกาสที่ญาติผู้ใหญ่จะมีเรื่องเคราะห์เรื่องไม่ดีเรื่องเจ็บเรื่องป่วยมีปัญหาเรื่องของ หนี้สินต่างๆที่จะต้องใช้จ่ายออกไปหรือจะมีรายจ่ายฉุกเฉินที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาเดือนกว่านั่นเองฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนต้องทำอาชีพเสริมเยอะๆถ้าไม่ทำอาชีพเสริม รายจ่ายมีเยอะเดี๋ยวรายได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะเกิดการช็อตหรือซีเรียสฉะนั้นทำอาชีพเสริมจะดีที่สุดครับเจ้าเรือนสุภาตกเรือนอริก็แปลว่าคุณมีความกังวลใจในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาโน่นนี่นี่นั่น108,000เรื่องที่จะทำให้คุณเกิดความเครียดความกดดันนะครับแล้วทำให้คุณกลายเป็นแพนิคหรือกลายเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ฉะนั้นความกังวลความเครียดก็ต้องปล่อยวางพ้นวันที่ 27 กรกฎาคมไปแล้วจะดีขึ้นหรือคุณอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานเจ้านายเราหัวหน้าเราที่ความคิดไม่ลงรอยกันก็คงจะมีปากมีเสียงซึ่งกันและกันฉะนั้นทำใจร่มๆทำใจนิ่งๆมองข้ามปัญหาไป อย่าไปกระทบหรืออย่าไปต่อล้อต่อเถียง ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายขึ้น ฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีมีนก็ลองคอมเมนต์มา และอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์ กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับ ขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่าน 1 คำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบ เพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็1คำถามสำคัญ เพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิด เข้าใจปีเกิด เข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิด เข้าใจผิดหมด ฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้อง เพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับ ฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆ คุณจะได้รับข้อมูลคำทำนาย ตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพ เพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปี สามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับ ฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ